แปดสิบปีชนชาวไทยน้อมใจภักดิ์ ร้อยรวมรักสมัครจิตอุทิศผล ด้วยผองไทยใจมนุษย์สูงสุดชน มหามงคลฉลองชนองค์ภูมิ ขอทวยไทยเทวดามาสถิต ฉลองกิจเฉลิมการสารราศี หลายล้านใจถักทอก่อกรรมดี ขอบารมีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ขอนแก่น
ขอพระบุญบารมีศรีไพศาล พระชนนานเกินร้อยชันษา ทรงพระราดิสัยไร้โรคา พระปรีชาปรากฏทั่วสากล ขออัญเชิญพระสยามเทวฤทธิ์ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแห่งหน พระไตรรัตน์ชัชวาลบันดาลดล มิ่งมงคลแด่พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสมบัติตรีวัฒน์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยข้าราชการและพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดขอนแก่นทุกหมู่เหล่า
พระองค์คือผู้ให้เพื่อปวงไทยได้อยู่ดี ร่มเย็นเป็นสุขสีด้วยพระราชปรารถนา ทุกของประชาชนคือทุกท้นองค์ราชา สายพระเนตรเปี่ยมเมตตาทอดลงมาด้วยห่วงใย โอบเอื้อพระสกนิกรทุกคราร้อนวิกฤตใด ทรงเป็นศูนย์รวมใจช่วยแก้ไขให้ผ่อนคลาย ปรัชญาความพอเพียงคุณธรรมเที่ยงเลี้ยงใจกาย ดำริพระฤาสายดำรงในทางสายกลาง เกษตรทฤษฎีใหม่พัฒนาไว้เป็นแบบอย่าง ให้ค้นพบหนทางพ้นไปจากความยากจน ศิระน้อมอภิวาทวโรกาสมหามงคล ถวายชัยเฉลิมพระชนขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายวิโรจน์จิวรังสรรค์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในนามข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกหมู่เหล่า
เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้าพระพุทธเจ้า นายจรินทร์จักรภาค ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ในนามข้าราชการ พ่อค้า และประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิทุกสาขาอาชีพ ขอถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและเทวพินิหาร จงดลบันดาล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมพรรษา ยั่งยืนยิ่งด้วยร้อยพรรษา ปราศจากสัพพโลคาพยาธิ ภัยพิบัติ ทรงเจริญสิริรัตน์พิพัฒนไพบูลย์ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล ด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
น้อมเกล้าสดุดีพระจอมราช กราบพระบาท ภูบดินทร์ปิ่นสยาม ข้าพระพุทธเจ้าชาวมหาสารคาม ถ้วนทุกนามร่วมถวายพระพรชัย ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ สองสรรเสริญทุกภพศพสมัย พระบุญญาบารมีเกริกเกรียงไกร นิรภัยนิรทุกข์นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายทองทวีพิมเสน ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม และข้าราชการ ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้า ประชาชน ชาวจังหวัดมหาสารคาม
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบรมชนกนาถชาติสยาม แปดสิบสาม พระชันษาสง่างาม ทุกเขตคามล้วนแซ่ซ้องสดุดี ทะทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ เป็นบุญรัฐชาติไทยอำไพศรี ทุกหย่อมหญ้าจึงร่มเย็นเป็นทวี ด้วยพระบารมีคุ้มเกล้าเหล่าผองไทย ทรงตรากตรำทำงานหนักด้วยรักราช ทุกหยดหยาดเสโทอาบซับสวงไหล ทุกญาติย่างเหยียบเยี่ยมเปลี่ยมหทัย ทรงห่วงใยปวงประชาทะอาทร ขออำนาจเทพไทยคุณไตรรัตน์ อวยประพัฒน์พรชัยโยสโมสร ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมบวร เลิศสุนทรมั่นดำรงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายอำนาจประการรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ พระทรงเป็นนักปฏิบัติสืบค้นหา พระทรงเป็นนักคิดพิจารณา พระทรงเป็นนักพัฒนาคู่ฟ้าไทย พระทรงธรรมน้อมนำธรรมชาติ พระเปรื่องปราดชัดแจ้งแถลงไข พระทรงสร้างทางถูกให้ลูกไทย พระมหากษัตริย์ไทยครองใจไทยทุกดวง แปดสิบสาม พรรษาประชาไทยน้อมใจภักดิ์ ร้อยรวมรักสมัครจิตอุทิศผล น้อมรำลึกแด่พ่อหลวงของปวงชน มหามงคลฉลองชนองค์ภูมิ ขอทวยไทยเทวดามาสถิต ฉลองกิจเฉลิมการสารราศี หลายล้านใจถักทอก่อกรรมดี ขอบารมีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวิรัต ลิ้มสุวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย และพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ชาวจังหวัดหนองคาย